ใีซ้อนใีซ้อนพี่น้องกินแซ่บๆพี่น้องเลยเนี่ยเอาเอาเจียวใีซ้อนเอาพี่น้องใส่ซต์ตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตีนไก่แบบอันนั้นก่อนพี่น้องลวกไว้แล้วน้องพี่น้องหน่อตีนไก่นี่น้องเลยเตรียมลวกมาแล้วนะอย่าไว้ใครของเป็ดีน้อง น้องได้เลย้เราัวนเอวอานี่ c เบตกตาานาะพี่น้องเนาะใส่มดเลยโอ้มีแขกมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวเอาสวัยดีสวัสดี FC นะสวัสดี FC ทุกคนเด้อเออ FC เนาะมากินน้ำกันนี่พี่น้อง

บม่ได้ใส่เนื้อใส่ยำเนะมีเป็นไก่กับผักล้วนเลยเนี่ักอไรไว้เนาะจะไม่ลวกอ่ะเห็นลวกใครไหครับนี่พี่นงเลยเส็จเสร็จช้โนเลย đẹp rồi vừa à, okay. nói với nó. Bye tèn gì, sài nó vừa nó. Nem nó lẹo vừa nó. Hom, đi lẹo vừa nó mới ok. Tiếng là, nèo luôn nèo luôn. Vừa mày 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 tốt mày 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 mày

ยเปแน่ชเอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ใส่ลุกซีนน้ำพี่น้องนี่ลุกซีนใส่ไล้พี่น้องเอ้ยกินแซ่บๆหลายคนกินจังแซ่บมาพี่น้องนะบาเซนคิไถูกเป็นเซนมักะ บ่ค่อยเปินบ่ค่อยเปนเนาะพี่น้องบ่ค่อยบ่ค่อยเปนกินกันีนเออแอบเส้นนพี่น้องเนาะแอบเส้นกใส่่วนเด้อพี่น้องเด้อกินสิ่วนครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกโอ้เ็ดอันนี้แซ่บเด้อพี่น้องน่เค็มนดิ sư xuân sư xuân phi nông, cho sư xuân kinh sắp sắp phi nông ơi, mắm mắm mày luôn, mày chơi mày, woo ơi, ô tô, đẹp luôn phi ơi, đẹp tinh cầy súp ma te đun lép phi nông tôm côn lép nào tinh cầy Say xuân, say xuân. Kings of South Luân khi vườn nữa. vào I'm going to không, bắtu. I'm going to tuck. Bắtu kha tục Kìa ngơi. I'm going to tuck. I'm going to nó I'm going to tuck.

Ba sân kỳ lái Ba lái xếp lái chị kia, xếp nọ. à tạc lục xin này bọn chị này cho vinh ngọt. Ba sân nè nó, phi nông tè vinh ngọt. lục sân nè mắt lạy, tè mày, phi nông tè mày, tè này mắc mày, tè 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 mày, เด้อตัดให้คุณแม่บานนี้พี่น้องตัดให้แม่เด้อเอามาตัดให้แม่ก่อนไนี่เสียวกินเลยเด้พี่น้นองโอ้ยสูตรนี้นะนี่พี่น้องเด้อกินไกป กินแม่กินเออตัดคือแคบก้อนเนี่ยอะไรเสี้ยวมาเด้อมาเด้อลูกหลานกินสีส่วนกินสีส่วนน้ำแม่เด้อมาเด้อพี่มันสกุลสกุลมันนี่กินสีส่วนน้ำเกเซียนเด้อมันนี่บปกเซียนกินสีส่วนสีส่วนครั้งแรกเลยนะครับ มาเด้อที primo, ่มาเจอไม่ถูกเหมือนี right oh, ้มากิน ah. สีสวนน้ำปลาตาเด้อมาพี่น้องมาเสร็จเสรน้ำกันมือนี้พี่น้องนี่กินสีสวนโอ้ยหายอยากพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งนี่เท่อหนึ่งพี่น้องได้สิได้กินนะอืมอะกิน โบเพชรพี่น้องโบเพชรพี่น้องพอดีเน้องน้องก็พอดีพี่น้องเอ้ยโบเพชรปันได้โบเพชรพอดีเลยพอดีแซ่บเลยพี่น้องมีแต่หอด้วพี่น้องเอ้ยเพชรโบเพชร mẹ sao chứ qua kinh tin cây hay xì bưng này โอ้เดือดกินเลยพี่น้องเลยเดือดเลยกินเลย xem mi đâm phía nọ bà đem xài, nè đâm đâm, kiến kiến mất say to, mất chặt hết, để tìm cài. mình đang bên đó, ô, sạch sẽ, sạch tuyệt bên đó. đấy thì anh bảo lấy áo mama, đấy bên đó, bảo mất là tắt to,

อ้าวเอฟซีเลยคลิปนี้กากินโตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใบเทียนก่อยจบคลิปตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับบุมีอยังหลากหลายพี่น้องกินเซซวนใส่ตีนไก่หรือว่าเท้าไกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่ลูกซีนพี่น้องแล้วก็ใส่ผักใส่เส้นเนาะพี่น้องเนาะมัดถนันเนาะใส่เซซวนมื่อนี้กับบุมีอยังหลากหลายพี่น้องกินตามนี้ตามไปเนาะพี่น้องเนาะกับบุมีเนื้อพี่น้องไอ้บุมีปลาเนาะใบเทียนใส่เอาทำนี้ก่อนพี่น้องเอาคลิปนี้กัต้องขอขอบคุณหลายๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมพี่น้องเลย เกียรติ์ที่ตามอภิสมแต่ตอนจบเนาะพี่น้องเนาะทีเอฟซีเสียสละเวลาอ้าเกมนี้ขอกาวเข้ามาสวัสดีและสบายดีเนาะอ้าวบายบาย